คุณนพจรสครับ
ครับคุณสรยุทธ์ครับณขณะนี้นะครับอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับก็คือเป็นการประจันหน้ากันระหว่างแนวร่วมของคนเสื้อแดงส่วนทางด้านขวาทางด้านซ้ายของผมเนี่ยก็เป็นทางตำรวจ ที่มาดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่ในบริเวณนี้ครับซึ่งตอนแรกนะครับได้มีการผลักดันกันไปเพื่อที่ตำรวจต้องการที่จะเปิดทางครับเข้าไปในบริเวณถนนพระรามหนึ่งนะครับเพื่อที่จะรื้อถอน สิ่งกีดขวางและเต็นท์ของกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะ ผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาออกันอยู่บริเวณหน้าประตูโรงพยาบาลตำรวจได้ครับก็เลยมีการดันกันไปดันกันมาจากนั้นครับพอแยกกันถือว่าพักยกหนึ่งนะครับทางคนเสื้อแดงเองได้นิมนต์พระสงฆ์ครับอย่างที่เห็นนะครับนิมนต์พระสงฆ์ มาจำนวนหลายสิบรูปทีเดียวมายืนขวางหน้า กลุ่มกาดหน้าประตูอีกชั้นหนึ่งนะเพื่อที่จะประจันหน้ากับทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจครับซึ่งทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้มีการแก้เกมครับ คือ จากเดิมที่ใช้ชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจของ หน่วยปฏิบัติการขออภัยครับหน่วยควบคุมฝูงชนนะครับของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ก็เป็นผู้ชายทั้งหมดก็ถอยกลับไปแล้วให้ตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งเป็นผู้หญิงนะเป็นชุดควบคุมฝูงชนของตชดครับแต่ว่าเป็นผู้หญิงให้มายืนขวางด้านหน้าของผู้ชายอีกทีเพราะฉะนั้นทำให้ภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับก็คือในส่วนของทางตำรวจเองจะเป็นตำรวจหญิงยืนอยู่หน้าส่วนทางฝ่ายกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะมีพระสงฆ์นะครับ ที่ไม่ได้อยู่ที่วัดว่ามาอยู่ชุมนุมร่วมกับคนเสื้อแดงเนี่ยก็มายืนขวางหน้าแนวร่วมของคนเสื้อแดงอีกชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าตรงนี้จุดที่ผมยืนอยู่ก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ No Man's Land นะครับก็คือไม่สามารถที่จะเข้าไปยึดครองได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางฝ่ายตำรวจเองหรือว่าทางฝ่ายของกลุ่มผู้ชุมนุมเอง สังเกตดูนะครับในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่แนวหน้าที่อยู่ด้านหลังของแนวของพระสงฆ์นะครับคืออยู่บริเวณหน้าประตูนั้น จะให้แก่ผู้ชายนะครับซึ่งใส่ชุดสีดำยืนคล้องแขนกันเป็นเหมือน โซ่มนุษย์นะครับขวางทางไว้เพื่อป้องกันที่จะไม่ให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ย ฝ่าออกไปแล้วก็ไปรื้อถอนเวทีหลักเวทีสำคัญของทางกลุ่มคนเสื้อแดงคือที่แยกราชประสงค์แห่งนี้ครับแต่ว่าขณะเดียวกันนะครับในส่วนของทาง แกนนำซึ่งปราศัยอยู่บนเวทีนั้นก็ได้มีการประกาศครับแล้วก็ประสานกับทางแกนนำส่วนใหญ่ที่เคลื่อนขบวนไปที่บริเวณสถานีดาวเทียมไทยคมนะครับลาดหลุมแก้วเนี่ยก็มีการประสานกันแล้วก็เรียกตัวกลับมาด่วนเพื่อที่ให้นำมวลชนส่วนใหญ่ที่เคลื่อนเคลื่อนออกไปเมื่อเช้าให้กลับมาที่บริเวณนี้ครับนี่คือบรรยากาศล่าสุดครับคุณสรยุทธ์ครับ
ครับ
เนี่ยนะครับก็ยังมีคงมีการเผชิญหน้ากันอยู่แต่ว่าณเวลานี้คือมีการเผชิญหน้ากันระหว่างตชดหญิงและพระสงฆ์ครับ
ก็ ครับขณะนี้ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงกันนะฮะที่เกิดสถานการณ์เผชิญหน้ากันอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
คุณนพจรสไล่ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะว่าสัญญาณที่ฝั่งผู้ชุมนุมเริ่มมาปิดบริเวณหรือว่ามายืนอหน้าบริเวณสตชกับโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นยังไงแล้วจากนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจในชุดปราบจราจรเนี่ยออกมายังไงฮะเล่าอีกทีฮะ
ครับเริ่มแรกนะครับมีการพูดกันตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วว่าวันนี้จะมีการสลายการชุมนุมนะครับมีการพูดกันอยู่ในวงของกลุ่มผู้ชุมนุมโดยเฉพาะที่บริเวณหลังเวทีจากนั้นครับพอช่วงบ่ายๆที่ผ่านมานะครับก็ในส่วนของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการจัดกำลังเข้ามาเสริมเกือบเจ็ดกองร้อยนะครับรวมกับของเดิมที่มีอยู่ประมาณสองกองร้อยก็รวมเป็นประมาณสิบกองร้อยอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือเป็นกำลังที่มาจากทั้งตำรวจภูธรตำรวจนครบาลและตำรวจสอบสวนกลางครับก็ระดมกันมาเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอทางแกนนำทราบข่าวในส่วนนี้ก็ได้มีการสั่งเกณฑ์ให้ผู้ชุมนุมครับไปยืนออปิดทางเข้าออกที่บริเวณทั้งโรงพยาบาลสงฆ์แห่งนี้รวมไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่อยู่ถัดเลยขึ้นไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็พอมีการมาเผชิญหน้ากันอยู่ที่บริเวณหน้าปากประตูครับทางฝ่ายตำรวจเองก็เลยจัดกำลังเจ้าหน้าที่นะครับไป ที่เดิมเนี่ยเป็นตำรวจจากโรงพักกันนะครับก็ให้ถอยออกไปแล้วนำกำลังจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งเป็นชุดควบคุมฝูงชนมายืนขวางหน้าแทนก็คือเป็นชุดที่อยู่ด้านหลังเป็นชุดตำรวจผู้ชายนะครับเป็นจากศูนย์ปฏิบัติการพิเศษนะครับที่มายืนขวางหน้าอีกทีหนึ่งนี่คือเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นครับคุณสรยุทธครับก็พอมีการประจันหน้ากันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับทางฝ่ายตำรวจเองก็มีการสั่งให้ผลักดันทางกลุ่มผู้ชุมนุมให้ถอยออกไปเพื่อทางตำรวจจะได้เคลื่อนเข้าสู่ถนนพระรามหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุให้มีการผลักดันกันไปดันกันมาครับ
คุณทัชชนหันไปดูด้านหลังตอนนี้ตำรวจเอารถกระจายเสียงออกมาเพิ่มเติมใช่ไหมฮะ
ครับ ก็เท่าที่สังเกตเห็นก็คือเป็นตัวแทนของทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่พยายามจะเข้ามาเจรจานะครับโดยการพูดผ่านเครื่องขยายเสียงบนท้ายรถกระบะนะครับเพราะว่าตรงนี้เสียงดังค่อนข้างมากบนเวทีที่อยู่แยกราชประสงค์เองก็เปิดเพลงดังเสียงดังต่อเนื่องทีเดียวนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะพูดคุยกันรู้เรื่องครับ
ครับ
ก็เลยมีการนำรถ ใส่เครื่องขยายเสียงมาแล้วก็พยายามที่จะพูดนะครับว่าเป็นตัวแทนจากทาง พันตำรวจตรีพลขออภัยครับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งเพื่อที่จะมาขอพูดคุยแล้วก็เจรจากันนะครับจะได้ลดภาวะความตึงเครียดที่อยู่ณที่นี่ครับ